โครงการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้โดยสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีนำโดยนายพีรพงษ์นุชรักษ์นายกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี นายจักรกิจลิ้มศิลานายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีพร้อมคณะโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีได้ทำการรื้อถอนเคลื่อนย้ายวัสดุสิ่งของในโครงการสร้างบ้านที่พักอาศัยหรือผู้ยากไร้ในจังหวัดลพบุรีสืบเนื่องมาจากสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีได้นำคณะออกบริจาคสิ่งของเครื่องใช้และยารักษาโรคข้าวสารอาหารแห้งพร้อมด้วยเงินสดจำนวนหนึ่งให้กับผู้ยากไร้ในเขตตำบลท่าศาลาได้พบว่าบ้านของนางเดือนไม่ทราบนามสกุลและไม่มีบ้านเลขที่ได้พักอาศัยอยู่กับสามีและบุตรจำนวน3คนซึ่งสามีป่วยเป็นอัมพฤกษ์ส่วนบุตรนั้นป่วยเป็นจิตเวชซึ่งการดำรงชีพของคุณป้าเดือนโดยการตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงชีพไปวันๆพร้อมด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนพิการซึ่งตั้งอยู่ณบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยกระแทกตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีจากการสำรวจของกลุ่มสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีซึ่งนำโดยนายกพีรพงษ์นุชรักษ์และนายจักรกิจลิ้มศิลานายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีพร้อมคณะได้พบว่ามีบ้านหลังหนึ่งได้พักอาศัยอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยกระแทกตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากไม่สามารถพักอาศัยได้เมื่อเวลาฝนตกก็จะมีน้ำฝนสาดเข้ามาเนื่องจากทั้งหลังคาและฝาบ้านนั้นไม่สามารถป้องกันได้หรือเวลาร้อนก็จะต้องออกมานอนใต้ต้นไม้เพื่ออาศัยร่มเงาให้ความเย็นดังนั้นกลุ่มสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีประสานงานไปยังสำนักงานเทศบาลตำบลท่าศาลาโดยมีนายกวิราทิพย์สละชีพและกำนันผู้ใหญ่บ้านมาช่วยทำการรื้อถอนเพื่อจะดำเนินการสร้างให้ใหม่โดยเร็วที่สุดและขณะนี้กำลังดำเนินการสร้างบ้านให้กับนางเดือนได้พักอาศัยอยู่อย่างมีความสุขต่อไปสำหรับสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีนั้นเป็นองค์กรบำเพ็ญประโยชน์ส่งเสริมสนับสนุนป้องกันและช่วยเหลือพัฒนาสังคมงานสร้างอาชีพหรือผู้ด้อยโอกาสให้กับผู้ทุพพลภาพผู้ประสบเพศภัยต่างๆทุกเพศทุกวัยให้ได้มีความหวังอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีดังคติพจน์สรรสร้างความหวังให้โลกภายใต้กรอบภารกิจแนวทาง7ด้านโรตารี่สากลภาค
งานไหนที่มาครับหรือให้การสนับสนุน เทศบาล นี่สังกัดเทศบาลไหน ท่าศาลา
350 ได้กำหนดเป็นแนวทางดำเนินงานประกอบไปด้วยการป้องกันรักษาโรค สิ่งแวดล้อม แม่และเด็ก น้ำสะอาด การขจัดความขัดแย้ง พัฒนาเศรษฐกิจและชุมชน การศึกษา การป้องกันรักษาโรคสิ่งแวดล้อม แม่และเด็ก น้ำสะอาด การขจัดความขัดแย้ง พัฒนาเศรษฐกิจและชุมชน และการศึกษา สำหรับโครงการสร้างบ้านที่พักอาศัยให้กับผู้ยากไร้ ผู้ประสบภัย อัคคีภัย เป็นงานหนึ่งในโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิต ตามกรอบแนวทางโรตารี่สากล สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี จึงร่วมกับมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ จึงได้จัดทำโครงการสร้างบ้านที่พักอาศัยให้กับผู้ยากไร้ผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ
ครับวันนี้ไม่ทราบว่าพื้นที่เนี่ยพื้นที่ของอะไรครับท่านนายก
ใช่
อันนี้เป็นพื้นที่ของทหารค่ะ
ของทหาร
ของทหาร
ของทหารค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วว่า
โรงเรียนสงครามพิเศษ
ใช่
ค่ะ
ครับพอดีว่าของเราเนี่ย ทางสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีเนาะร่วมกับจังหวัดนะถือว่าร่วมกับ
ค่ะ ร่วมกับ
ทางสำนักงานเทศบาล
เทศบาล
เทศบาล
ตำบลท่าศาลา
ได้ค่ะ
อ่า
ก็จะมามีโครงการสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้
ทางบ้าน ค่ะ
ตอนนี้ผู้ยากไร้คือนางเดือน
ใช่ค่ะ นางเดือน
นางเดือน
เนาะครับตอนเนี้ย
ค่ะ
หมู่บ้านแถวเนี้ยมีทั้งหมดกี่หลังประมาณโดยประ
โอ้
เขานี่ติดหลังประมาณ
ร้อย
มาณ
ร้อยกว่า
100 กว่าหลัง
เขาว่าเขานี่หมู่ 7ใช่ไหมหมู่7
หมู่7
หมู่หกหมู่หก
ประมาณเท่าไหร่
ครับ
หมู่หกกับหมู่เจ็ดใช่ไหม
อันนี้เขาจะหมู่
เออเขาอยู่หมู่
อันนี้อยู่หมู่หก
6
อันนี้อยู่หมู่หก
6 100 กว่าหลัง
เ
อยู่บ้านหลังเลยหลัง
ร้อยกว่าหลังค่ะประมาณร้อยกว่าหลัง
รื่องเนี้ยท่านนายกได้ดำเนินการสำรวจมาก่อนแล้วใช่ไหมครับแล้วก็นำเสนอท่าน
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นายกก่อตั้งจากกิจลิมตุลา
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าสู่มาถึงสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีนะครับร่วมจึงได้นำเรื่องเนี้ย
ได้ค่ะค่ะ ค่ะ
ชงไปถึงจังหวัดก็ได้ร่วมกันจังหวัดว่าท่านนายกมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ค่ะใช่ค่ะ ก็ยินดีอย่างยิ่งคือพื้นที่อันเนี้ยเป็นพื้นที่ของทหารซึ่งปัจจุบันน่ะนายกได้คุยกับทหารแล้วว่าถ้าการมีการก่อสร้างอะไรเนี่ยจะทำต่อเติมได้ไหมเขาบอกว่าถ้าบ้านพังก็ต่อเติมได้แต่ถ้าบ้านที่มันดีอยู่แล้วเขาก็จะไม่ให้ต่อเติม
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ทางทหารได้ลงทะเบียนบ้านเลขที่ไว้ทุกหลังแล้วค่ะจะไม่ให้มีการต่อเติมหรือขยายเติมซึ่งมันเป็นพื้นที่ทหารแต่ทหารก็มีความเมตตาแล้วก็ให้ชาวบ้านของท่าศาลาได้อยู่อาศัยกัน
อืม
อืม
ซึ่งว่าถ้าจะไล่ก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนกัน
อืม
ก็ทหารพื้นที่ตรงนี้เขายังไม่ได้ใช้อะไรยังไม่ได้ใช้อะไรก็ให้ชาวบ้านอยู่แต่จะไม่ให้ลุกเพิ่มไป
อืม
นะคะ
ครับเนี่ย
ก็สรุปก็คือที่ตรงนี้ฐานยินยอมให้สร้
ทานอยู่
ค่ะค่ะ
างทดแทนหลังเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ต้องเป็นหลังเดิมเท่านั้น
หลังเดิม
ที่ตอนนี้
ค่ะ
เท่านั้น
นายกเนี่ยสำรวจให้เราหลายหลัง
ค่ะ
อะไรหลัง
ก็ยังมีอีก2-3 หลังที่ยังพิจารณาอยู่
ค่ะที่ร
จะว่าจะสร้างอีกหลังหนึ่ง
อท่านประธานให้
ตอนนั้น
ทางมูลนิธิก็จะดู
พิจารณาอยู่ค่ะตามมูลนิธิ
ดี ท่านนายกก่อตั้งได้
มูลนิธิก็จะดู
ค่ะ
มาสำรวจกับเราทีหนึ่งก็ได้มามอบ
ทางมูลนิธิเขาตอนนี้เขาจะมีเขาดำริว่าจะสร้างให้หลังหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนนี้ของท่าศาลาเนี่ยมันมีอยู่
ของ ที่ระลึกให้ ถ้าให้หลังหนึ่ง
3-4 หลังที่เข้ามาในพิจารณาว่าหลังไหนคือ ที่สมควรให้
ที่เราควรให้เนาะแล้วก็ ท่านนะครับมีความรู้สึกยังไงอะที่ว่าตอนเนี้ยบ้านถูกรื้อแล้ว
ไม่มีบ้านอยู่แล้ว
<laughs> ไม่มีบ้านอยู่ทำไง
แล้วตอนนี้จะไปอาศัย
นะ
ก็ดีใจมากค่ะที่
ค่ะ
ไม่เสียใจนะบ้านพังเนี่ย
ไม่เสียใจนะ
ไม่เสียใจค่ะ
ใจบ้านพัง
ดีใจมากว่า
ดีใจมากค่ะได้บ้านใหม่อยู่แล้ว
ได้บ้านใหม่
บ้านใหม่อยู่นะ
ก็
แล้วยายมั่นใจแล้วหรือเขารื้อแล้วเขาจะสร้างให้
เพราะปัจจุบันมันก็เป็น
ฮะ เขารื้อเสร็จเดี๋ยว
ค่ะ
แค่
เขากลับบ้านไปต่างคน
มั่นใจ
ใช่
แล้ว
ก็มั่นใจอยู่ค่ะ
มั่นใจอยู่
นี่
ก็
แล้ว
ใช่ไหม
ว่า
โอ้
มั่นใจ
เดี๋ยวตามไปที่
มั่นใจใครมั่นใจใครเนี่ย
มั่นใจมั่นใจ
เทศบาลเลยนะ
ก็
นายก
มั่นใจใคร
ใน มั่นใจนายกค่ะ
เออมีหลายนายก
มีหลายนายก
ค่ะทุกๆนายก
แล้ว ตอนเนี้ยนะคุณยายแล้วตอนเนี้ยระหว่างที่เราก่อสร้างกันมาเนี่ยคุณยายจะพักอาศัยอยู่ที่ไหน
เวลาก่อสร้างเหรอ
ใช่ตอนเนี้ย
ใช่
โอ้ตอนนี้เหรอ
จะกินอยู่หลับนอนหรือทำกับข้าวหรือจะหลับจะนอนจะทำยังไง
อ๋อ
วางแผนยัง
ลูกสาว
วางแผนหมดแล้วค่ะนอน
ว่านอนยังไง
อยู่กับลูกสาว
กับเขา ฝั่งนู้นมีอยู่ฝั่งแล้ว
ฝั่งนู้นขออาศัยกันนอนอยู่
ทำกับข้าวอยู่ฝั่งนู้น
ยายตอนนี้ยายมีอาชีพอะไรเนี่ย
อาชีพอะไรคะ
อาชีพ
เขาทานค่ะ
เผาถ่าน
แล้วเดือนเท่าไหร่เดือนหนึ่งได้รายได้เดือนเท่าไหร่
ก็ได้ไม่มากเลยได้ประมาณ 3,000 กว่าบาท
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ 3,000แล้วก็เลี้ยงต้อง
ก็เลี้ยงทั้งลูกทั้งผัว
ลูกนี่เป็นจิตเวชด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้จะ
หรือเป็นอะไรป่วยเป็นอะไร
ก็แฟนก็เป็นป่วย
ติดเตียง
ป่วย
เลือดในสมองตีบ
อัมพฤกษ์
เรื่องนั้นตีบ
ค่ะ
อืม
แล้วหากินคนเดียวถูกไหม
จ้ะ
ต้องเลี้ยง3 คน
ก็
เนาะแล้วพอใช้อะยาย
ก็
ได้เบี้ยยังชีพยังคะน่าจะ
ทำไง
อย่างให้60
ได้แค่
ยังมั้ง
ได้ยังเนี่ย
60
60ก็ต้องไป
62 แล้ว
62ได้
ได้
ขึ้น
600
เบี้ยอย่างชีพของท่า
ทะเบียนหรือยังคะ
ได้ยัง
ได้แล้ว
สลายยัง ได้ไหม
ได้ยัง600 บาทได้ยัง
600 บาทต่อเดือนอ่ะ
โอ้ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกพบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน